สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาขายของกันนะครับที่งาน Denim Culture นะครับผมเอ่อซึ่งพี่ก็มีเกริ่นๆไว้แล้วว่าพี่จะเอาของมาขายที่นี่นะเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะเราเอาของมาเทนะเพราะเราต้องการเอาเงินเข้าช่องนะครับอันล่างเนี่ยนะครับเอ่อร้อยบาทครับกล่องนี้ร้อยบาทนะครับแล้วนี้ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเอ่อส่วนตัวนี้ก็ประมาณ สามพัน บาทนะครับเป็นยีนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีนูดี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต่อรองได้ครับเออแล้วก็มีรองเท้านิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีด้านหลังอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูบูธเพื่อนบ้านกันนะครับว่าเพื่อนบ้านเรามีเอาอะไรมาขายกันบ้างนะครับ สวัสดีครับอ่านี่ครับผมมาอยู่ในบูธของกัปตันเลเทอร์นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากร้านได้เลยครับ
ครับผม ผมวินครับ เจ้าของแบรนด์กัปตันเลเทอร์ครับ ก็ทำเกี่ยวกับรองเท้า workwear แล้วก็รองเท้าทาง casual ก็มี แต่วันนี้ก็คือเอาตัว workwear มาให้ชมในงานครับ ก็ชอบสไตล์ไหนเลือกได้แล้วก็เน้นของเราเน้นความนุ่มความสบายเป็นหลักมาสัมผัสมาลองมาลองที่ร้านก็ได้นะครับ อยู่เอกชัย เก้าสิบเจ็ด บางบอนครับ
ขอบคุณมากครับน้องวินครับอ่านี่แล้วก็แล้วก็พี่เอกก็ F ตัวนี้ไปแล้วนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูร้านอื่นกันอ่าสวัสดีครับพี่จอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับเดี๋ยวพี่จอนฝากฝากร้านนิดนึงครับฝากร้านหน่อยครับอ่า
ครับผมครับขอบขอบพระคุณมากครับจอห์นดีกู๊ดแมนนะครับผลิตภัณฑ์ของคนไทยเพื่อคนไทยไปด้วยกันนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ในสำหรับการดูแลรักษาเครื่องหนังทั้งหมดเลย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในการดูแลกางเกงยีนทั้งผ้ายีนและป้ายหนังครับผลิตภัณฑ์ของคนไทยไปด้วยกัน ขอบพระคุณมากจอห์นดีกู๊ดแมนครับผมขอบคุณมากครับคุณเอกครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
แปรงแปรงขนม้าของพี่จอนดีมากนะนี่ผมก็ซื้อไปแล้วครับผม <laughs> ครับผมครับครับเอาฝากฝากร้านหน่อยครับฝากร้านหน่อยครับ สวัสดีครับ
Original Denim Cleaner นะครับเพื่อนๆ สนใจสามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ มีเพื่อนๆได้เลือกสรรสินค้านะครับ สเปรย์ลดกลิ่นอับกางเกงยีนเน้นลดกลิ่นอับกำจัดแบคทีเรียครับผม ขอบคุณครับ
โอ้อันนี้น่าสนใจมากครับเดี๋ยวคงต้องลองสักอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ F นะฮะเออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะครับอ่า
ได้เลยครับ
เอ้ครับอ่าครับอ่าครับ สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับพี่นัทฝากฝากร้านหน่อยไหมครับอ่าสวัสดีครับนี่ผมอยู่กับพี่นัทนะครับนี่ก็เพิ่งอุดหนุนเอ่อสร้อยของพี่นัทไปนะครับอ่าครับผมครับ
ก็ฝากร้านหน่อยนะครับแอมออครับนะครับเป็นภาชนะวินเทจครับถักใส่สร้อยคอเป็นกำไลหรือเป็นเข็มขัดก็ได้นะครับ
โอเคขอบคุณพี่นัทมากนะครับครับเดี๋ยวแวะมาดูอีกทีครับ อันนี้อยู่กับน้องบิวนะครับแบรนด์ก็คือ Alternate ใช่ไหมครับอ่าโอเคครับเอาฝากร้านครับ
ครับผมฝากร้านนะครับใน Facebook ก็ alternate จุด co นะครับผมก็ Instagram ก็ชื่อเดียวกันเลยครับ alternate จุด co เพิ่งเริ่มจะมาแบบว่าทำยีนอะไรพวกนี้ครับใช่ครับ
โอ้ครับผม โอ้ได้ได้เออน่าสนใจครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะอันนี้ใช่ไหมครับโอ้นี่คือ Alternate นะครับเอองานเขาสวยนะเอออันนี้ผ้าญี่ปุ่นใช่ไหมครับนี่โอ้ครับโอ้เสื้อเสื้อนี้ก็สวยจริงๆแล้วนี่โอเคครับอันนี้ผมอยู่กับน้องปาล์มนะครับร้าน เค พี จี นะครับปกติก็ก็สั่งของซื้อของจากน้องเขาอยู่บ่อยๆครับเอาเดี๋ยวน้องปาล์มฝากร้านหน่อยครับ
ครับผมร้าน เค พี จี นะครับผมเป็นร้านแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งมือหนึ่งมือสองแบรนด์ในพอนโต้ครับมากจะเป็นทั้งมือหนึ่งมือสองครับราคาแทบจะครึ่งครึ่งราคาป้ายเลยนะครับมีหน้าร้านอยู่ตรงลาดพร้าวห้าสิบนะครับ
โอเคครับอันนี้ร้านนี้ร้านนี้เจอของ rare ๆเยอะนะ ล่าสุดก็ได้ Mister Freedom ผ้าโคนมิวไปนะครับนะครับอันนี้อยู่กับน้องอัพนะครับน้องอัพทำช่องเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวน้องอัพฝากฝากช่องกับฝากร้านก็ได้นะครับ
วันนี้นะครับก็มาออกบูธนะครับก็จะมีเสื้อที่ออกแบบมาเพื่องานนี้นะครับก็เป็น Up Cap Denim Back to the Salon นะครับก็ลองมาอุดหนุนกันได้นะครับ ส่วนเพจของผมนะครับก็เป็น Up Cap Denim Fanpage นะครับก็จะเป็นเหมือนแบบให้ความรู้เกี่ยวกับการ fade ยีนนะครับแบบเสาะหา fade สวยๆนะครับแล้วก็มีช่องใน YouTube บ้างนะครับก็ Up Cap Denim นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
อ๋อครับ ก็ปกติก็ตามน้องเขาทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ก็จะมียีน fade สวยๆมาโพสให้ดูกันนะครับเออกันก็ฝากช่องของน้องด้วยนะครับครับผมครับอ่าอันนี้เรามาอันนี้โอลิฟานโอลิฟานใช่ไหมครับโอลิฟานสวัสดีครับนี่อยู่กับน้องเบนนะครับเบนจามินนะครับซึ่งก็มีช่อง TikTok ด้วยนะครับเออเดี๋ยวน้องเบนฝากร้านเลยครับอ่าครับ
ได้ครับผม ยังไงผมฝากโอลิฟานกับเวอร์เมอร์ด้วยนะครับ วันนี้มาออกบูธนะครับผมมีราคาพิเศษแน่นอนถ้าใครไม่ได้มาในงานอะไรเงี้ยจะมา F ใช่ไหมพี่ มีเพจอยู่ครับ เพจ Facebook ก็เวอร์เมอร์ครับผมแล้วก็โอลิฟานอยู่ตรงนั้นเลย ราคาพิเศษแน่นอนพี่ ถ้าใครบอกมาจากพี่เอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีของแถมเดี๋ยวมีสินค้าราคาพิเศษให้นะพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มีออริฟานครบเซตแล้วนะครับล่าสุดเราก็เพิ่งโพสต์ไปนะครับ <laughs> เนี่ยครับตัวตัวนี้ดีมากนะ ยู เอฟ โอ เนี่ย ยู เอฟ โอ เนี่ยดีมาก
ตัวนี้
อันนี้แบรนด์ยีน Love and Tough นะครับอ่า
วีเอฟ
นะครับ
ศูนย์หนึ่ง ครับพี่ Rough and Tough ตัวนี้เป็นสำหรับสายที่ใครแบบอยากเริ่มต้นใส่ยีนอะไรเงี้ยพี่ยีนผ้าดิบ Rough and Tough ถือว่าตอบโจทย์ครับพี่ ราคาดีแล้วก็มีคุณภาพครับ ราคาตัวนี้อยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มือหนึ่งนะครับพี่มีเอว
ครับ
สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก อะไรเงี้ยแต่เน้นย้ำว่าถ้าใครสนใจรีบจับจองหน่อยนะครับ เพราะว่า
ไปไวมากไปไวมากใช่
หมดโคตรไวเลย ไวมาก
ไวมากไวมาก
พี่เอกซื้อไม่ทันด้วย
อ๋อพี่เอกมีแล้วตัวหนึ่งเออทันทันพี่เอกพี่เอกทันล็อตทันล็อตหนึ่งด้วยเออใช่
อ้าว ทันเฮ้ยยังดีพี่ นี่อันนี้ล็อตสองครับที่
ครับ อันนี้ล็อตสองแล้วโอ้โอเค
ใช่ครับพี่ที่ผลิตออกมา
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปโซนข้างหน้ากันนิดหนึ่งอ่าไป ผมอยู่กับน้องบอลนะครับร้าน บี เอส ซี Vintage นะครับผมครับเดี๋ยวให้น้องบอลฝากร้านหน่อยครับ
ครับ ก็ฝากร้านไว้หน่อยนะครับ ก็เป็นเพจ บี เอส ซี Vintage Outfit นะครับ แล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดนกฮูกครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
โอ้ครับ
แวะมาได้ส่วนราคาก็หลักร้อยย่อมเยา
ครับครับ โอ้ครับผม
จับต้องได้ทุกคนครับ
ใครแวะไปตลาดนกฮูกก็แวะไปได้นะครับหรือจะทักไปทางเพจก็ได้ใช่ไหมครับอ่าโอเคครับผม
ลดให้ได้ทุกชิ้นครับ
โอ้ดีเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับนี่อยู่กับน้องแบงค์นะครับแบรนด์ซักนิดนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าได้ครับเดี๋ยวฝากร้านได้เลยครับ
ครับแบงค์นะครับจากซักนิดครับ เราเป็นแบรนด์ Old School Culture สินค้าที่ทำก็จะเป็นแนว streetwear ครับผม สินค้าเด่นๆก็จะเป็นมีพวกแว่นกันแดดแฟชั่นครับ แล้วก็เป็นพวก accessory ต่างๆ พวกหมวกเข็มขัดมีมีหน้าร้านที่ตึกแดงครับผมชั้น
หน้าร้านด้วย
สี่ ก็ทางออนไลน์ก็มีครับ เข้าไปที่เพจได้อ่าซักนิดครับ ลองซักนิดทั้ง ไอ จี Facebook มีหมดเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสไปตึกแดงเดี๋ยวแวะไปนะครับ
ขอบคุณครับ เช่นกัน เช่นกันครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้ผมอยู่กับพี่เท่นะครับเจ้าของช่อง
ครับสวัสดีครับ
TikTok นะครับ อย่าหาว่าน้าหลอนนะครับเออซึ่ง follower เยอะมากเลยนะครับ ก็เราสองคนก็ตามซึ่งกันและกันอยู่นะครับเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เท่ฝากช่องไว้หน่อยครับเออ
ได้ครับก็ช่องอย่าหาว่าน้าหลอนนะครับ ก็รีวิวเสื้อผ้าสไตล์ผู้ชายครับ ก็หลักๆก็ช่วงนี้ก็ยีนครับยีนแน่นอนแล้ว วันนี้ก็อยู่ในงาน Denim Culture ครับ
ครับผม
ชอบแน่นอนใครรักยีนงานนี้ฟินฟิน
ผมอยู่กับน้องอากูนะครับนี่น้องอากูนี่ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะที่ทำช่อง TikTok อยู่นะครับนี่ครับยีนของอากูทุกตัวเนี่ย fade สวยหมดนะครับ อันนี้ก็คือยีนที่พี่เคยรีวิวไปนะก็คือยีนอุชิวากะมารุนะครับอากูตัวนี้กี่ออนนะครับ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าออนนะครับเนี่ย fade โหดๆอย่างเงี้ยนะอันนี้ซักกี่ครั้งครับเนี่ย
ซักไปหนึ่งครั้งครับผม
อ๋อซักไปหนึ่งครั้งอ่า
แช่ตอนใส่หนึ่งครั้งแล้วก็แช่ตอนห้าเดือนหนึ่งครั้ง
อ๋อครับผม
แล้วก็ซักตอนแปดเดือนหนึ่งครั้ง
อ๋อครับครับโอ้เนี่ยสวยมากครับนี่ครับก็เนี่ยร่วมแบ่งปันให้ดูนี่ยีน fade สวยมากจริงๆ อันนี้ก็เป็นร้านทั้งหมดนะครับที่มาในงาน Denim Culture นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากเพื่อนๆตอนนี้ก็คือ Denim Culture เนี่ยก็เติบโตขึ้นทุกปีนะปีนี้ก็จัดว่าทุกคนมาออกร้านกันเยอะมากแล้วก็มีกิจกรรมแจกของมีอะไรเยอะแล้วก็ทุกคนก็แต่งตัวสนุกสนานกันนะครับยังไงก็คอยติดตามนะครับ Denim Culture เนี่ยจะจัดเรื่อยๆนะยังไงก็มานะครับแล้วก็มาเจอผมขายของได้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ